Uh. Yeah. Uh.
สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะ ตอนนี้ เฮาก็เข้ามาในครัวเนาะค่ะ เข้ามาในครัว ครัวเก่าเนาะค่ะ พี่น้อง เบิ่งความดีใจเนี่ยค่ะ ครัวครัวเก่าที่ว่าเฮาเคยเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวตอนนี้ บอสเฮาก็ได้รื้อเนาะค่ะ เพิ่นรื้อรื้อ ทุบออกใหม่เพราะว่า จะได้เฮ็ด ครัวใหม่เนาะค่ะ อันนี้ก็คือครัวเก่า ครัวเก่าที่เฮ็ดมาอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ข้างหน้านั่นก็จะเป็นห้องพักของนักร้องตะกี้เนาะค่ะ เป็นห้องพักของทีมงานของนักร้องเฮา ตอนนี้บอสเพิ่นก็ ให้ทุบเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ ทุบออกเพื่อที่จะสร้างใหม่โรงครัวใหม่เนาะค่ะ จะเฮ็ดเป็นโรงครัวใหม่เพราะว่าโรงครัวตัวอยู่คาเฟ่ ก็จะเอาไว้ส่วนคาเฟ่เนาะค่ะ ตรงนี้เฮาก็จะ เอาไว้เฮ็ดเป็นครัวของแดนเซอร์เนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น หม้องหั้นก็จะเป็นครัว ไอ้เป็นหอพักเนาะค่ะ หอพักที่ว่า ทีมงานเฮา ย้ายเข้าไปอยู่กัน เนาะค่ะ ข้างทางนี้ก็จะเป็นครัว เป็นครัวเนาะค่ะ เริ่มทุบแล้ว เริ่มทุบครัวใหม่แล้ว เริ่มทุบครัวใหม่แล้วเนาะค่ะ ทุบครัวใหม่ออก เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็จะได้จัดเฮ็ดเป็นครัวตัวใหม่เนาะค่ะ เฮ็ดให้มันหลังใหญ่กว่าเก่า เพราะว่า หลังเก่ามันน้อยเนาะค่ะ ก็จะทุบออกเฮ็ดใหม่หมด ตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังดำเนิน การดำเนินงานอยู่เนาะค่ะ ใหญ่คนมาน้ำคอนเด้อติ <laughs> เนาะค่ะ เราก็กำลัง สร้างเพิ่นก็กำลังทยอยทุบทยอยขนออกมาเนาะค่ะ อันใดที่ พอใช้ได้ เราก็เก็บไว้ อันใดที่บ่พอใช้ได้เราก็อาจจะขนไปถิ้มเนาะค่ะ ขนไปถิ้ม บอสเฮากะ สิเฮ็ดครัวใหม่เนาะค่ะ จะทำครัวใหม่ ส่วนตรงพุ่นก็ห้องพักก็ได้ทุบออกหมดทุกห้องเนาะค่ะ สิเฮ็ดเป็นครัว แบบหลังใหญ่กว่าเก่าเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่รู้ว่า สิเสร็จมื้อใดเนาะค่ะเพราะว่าครัวของเฮากะ ครัวตัวนี้ก็ได้ย้ายลงไป ข้างล่างแล้วเนาะค่ะ ย้ายลงไปเฮ็ดอยู่ข้างล่าง ตอนนี้กำลังทำครัวใหม่อยู่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจังคอยมาเบิ่งเนาะค่ะว่า ครัวเฮานี่สิเฮ็ดไปจั่งใดทรงจั่งใดเนาะค่ะเพราะว่า ครัวหลังเก่ามันน้อย มันน้อย บอสก็เลยสิจัดให้เฮ็ดแบบ ใหม่ ใหญ่กว่าเก่าอีกเนาะค่ะตรงนี้ก็จะ ทุบสร้างเพิ่นก็มาทุบตั้งแต่มื้อเช้าพู้นล่ะค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลังดำเนินการอยู่เนาะค่ะ กำลังดำเนินการเฮ็ด อยู่
รักษาเศร้าชีวิตเนาะ
ส่วนนั้น หอพักใหม่ทางพู้นก็ทีมงานเราก็ย้ายออกไปหมดแล้ว
แขกมากเป็นเรื่อง
ย้ายออกไปหมดทุกคนแล้วเนาะค่ะ ก็จะเหลือตั้งแต่ครัว ใหม่เฮ็ดใหม่อยู่นี่
ไฟบนเขาบอกแม่นว่ายิงทั้งเหนือน แม่นแต่เตือมันตกจังหน่อยแม่นบ่
เราก็จั่งคอย ติดตามเบิ่งเนาะค่ะว่าครัวของใหม่ของเรานี่ สิหลังใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ สิพาไปเบิ่ง ครัวหลังใหม่เนาะค่ะ ครัวที่ย้ายไปโอ้ ย่างไปพู้นบ่ได้ค่ะ ย่างไปพู้นบ่ได้ค่ะซ้อมเพลงอยู่เนาะค่ะ ค่ะซ้อมเพลงอยู่ ช่างก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ ส่วนทางด้านพู้นก็ ทีมงานเราก็กำลังแพ็คของแพ็คหยังกันอยู่ กำลังแพ็คของ จั่งคอยเบิ่งกันเนาะค่ะว่าครัวเราครัวใหม่เราสิออกมาทรงใดเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวชั่วคราวของเฮาเนาะค่ะ ทีมงานก็กำลังซ้อม แดนเซอร์กำลังซ้อมเต้นซ้อมหยังอยู่ ก็จะเป็นครัวใหม่ชั่วคราวของเฮาหม้องนี้เนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาชมบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศร้านกาแฟต่อเนาะค่ะ ชมบรรยากาศร้านกาแฟเฮา บรรยากาศร้านกาแฟเฮาก็กำลังพัฒนาออกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พัฒนาไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศแบบ เป็นตาเบิงเป็นตาเบิงเนาะค่ะ อากาศตอนเช้า เป็ดน้อยตัวนี้คืออาบน้ำแต่เช้าแท้เนาะ เป็ดน้อยอาบน้ำแต่เช้าเนาะค่ะ สีสันน้ำทะเลของเฮาเนาะค่ะ บรรยากาศร้านกาแฟ เอฟ ซี ท่านใดบ่ทันได้เข้ามาชมมานี่ก็รีบๆเข้ามาเด้อค่ะ เพราะว่าเราทำการเปิดเป็นทางการแล้วเปิดตลอดเวลาเนาะค่ะนะคะ บรรยากาศร้านกาแฟเฮาแบบสวยแบบงามตกแต่งแบบงามเนาะค่ะ สวยงามหลายพี่น้องอืม ปลา ปลาเอาอั่นสีน้ำทะเลลง อย่าว่าบ่มีปลาเด้อพี่น้อง ปลาก็ยังอยู่อยู่เนาะค่ะ ดิ้นบัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่ยามมื้อเช้ามา ชมร้านกาแฟแบบสวยงามเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอพักของทีมแดนเซอร์เฮาเนาะค่ะ หอพักของทีมแดนเซอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟจะตกแต่งแบบสวยงามเด้อค่ะ มีดอกไม้ มีหยังแบบสวยงามเลย เอฟ ซี มาเพิ่นก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะค่ะ ถ่ายรูปเต็มไปด้วยความสวยงามเนาะค่ะ โอ้ย ปลูกต้นดอกไม้ ต้นดอกไม้ก็มีดอกแล้วเนาะค่ะ มีดอกแบบสวยงาม ดอกไม้แบบสวยๆงามๆเลยค่ะ แวะเข้ามาชมมาเบิ่งกันได้เด้อค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้แม่ต้อยก็พามาชมบรรยากาศของร้านกาแฟของทีมงานของเราเนาะค่ะ ทางทุ่งก็จะเป็นหมอกเป็นหยังแบบสวยงามธรรมชาติเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ได้มาก็แวะมาชมมาชิมได้เด้อค่ะ ตอนนี้เปิดขายเป็นทางการแล้ว ลูกค้าก็อั่งประจำเนาะค่ะ กลางเว็นมาลูกค้าเพิ่นก็จะแวะเวียนมาซื้อน้ำกาแฟซื้อน้ำกินซื้อขนมซื้อหยัง พร้อมบริการหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปพามาเบิ่งว่าบรรยากาศอัปเดตบ้านแสงทองฟินแลนด์เราเป็นจั่งใดเนาะค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้ากับแม่ต้อย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ คลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ